เอาละครับวันนี้นะครับผมจะมาบอก สูตรการคำนวณฮอร์โมน ในการฉีดปลานะครับ ในการฉีดปลานี้เราต้อง รู้ขั้นตอน การ ผสมเทียม นะครับ การผสมเทียมนี้ มันมีหลายขั้นตอนนะครับ อันดับแรกที่ต้องมีนี่เมื่อ เรานี่ใช้ น้ำกลั่น แล้วก็ฮอร์โมนแล้วก็ตัวยาเสริมฤทธิ์ โมทิเลียมเอ็มนี่ ถ้าเกิดว่าเราจะจะผสมเทียมในปลาที่มีน้ำหนักมากนี่เราก็ต้องใช้ ผสมในถ้วยนะครับ เมื่อเรา ผสมตัวยาเสร็จแล้วเราเอามาใส่ในถ้วยนะครับ เพื่อจะเป็นการง่ายในการผสมเทียมนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการคำนวณฮอร์โมนนะครับ นี่คือฮอร์โมนซินาเฟก อี นะครับ จากที่ผมนี่ เคยบอกสูตรวิธีการเจือจางฮอร์โมนแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะบอกวิธีการ คำนวณฮอร์โมนในการฉีดปลานะครับ การฉีดปลานี้มันจะ มีสูตรที่แตกต่างกัน นะครับ ปลาเกล็ดและปลาหนัง ก็จะมีสูตรที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ของผมนี่ กำลังจะนำเสนอในวันนี้คือเฉพาะปลาหนังนะครับ นี่ก็ สมุดบันทึกนะครับ ต้องมีสมุดด้วยนะครับในการคำนวณฮอร์โมนนะครับ นี่คือสมุดบันทึกฮอร์โมนนะครับต้องมีนะครับ นะครับในฟาร์มของผมนี่ผมจะใช้ ตัวผู้ ตัวผู้ปลาดุกนี่ ประมาณสองตัวนะครับ ตอนแรกที่ผมนี่ได้ไป ชั่งน้ำหนักปลานะครับใน ศูนย์เพาะเลี้ยงของผมนะครับที่ผมนี่ได้ก่อตั้งขึ้นเองนะครับ ผมนี่ไม่ได้ไปสมัครอยู่กรมนะครับแต่ผมนี่มาก่อตั้งเองนะครับ นี่คือดุกตัวผู้นะครับ ดุกตัวผู้นี้ ผมจะใช้ประมาณ สองตัวนะครับ ก็คือช่วงแรกนี้ น้ำหนักนี่มันจะได้ สี่จุดสอง ในการในการชั่งนะครับ ตอนที่ผมไปชั่งมานะครับ รวมกับตะกร้าด้วยนะครับ ก็เลยต้องมาลบต่อนะครับ ลบตะกร้าออกนะครับ ให้ เหลือแต่ตัวปลาครับ ฉันได้ปลาตัวผู้ ตัวหนึ่งนี่ ก็สองกิโลกรัมนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เราก็เอามารวมกันนะครับ รวมให้ให้ได้ น้ำหนักรวมนะครับ สามจุดห้า นะครับ รวมทั้งสองนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นปลาดุก เพศเมียนะครับ ช่วงแรกก็ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ ฝั่งขวานะครับ แล้วก็ ผมก็เอามาลบนะครับ ก็ได้น้ำหนักที่แท้จริงนะครับ ผมใช้ตัวเมียนี่ ยี่สิบ ตัวนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ตัว รวมน้ำหนักตัวเมียทั้งหมดนี่ สามสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ ในการ จะฉีดปลาตัวเมียทั้งหมดบ่อนะครับ ฉะนั้น นี่คือวิธีการคำนวณนะครับ ทางฟาร์มของผมนะครับ ผมนี่จะใช้ ตัวเมียนี่ สามสิบเอ็ด ตัวก็ต้อง เอามาคูณกับ สามสิบห้า นะครับ ของผมนี่ จะใช้ฮอร์โมนนี่เพียงแค่ สามสิบห้า ไมโครกรัมนะครับ ในการฉีด ปลาดุกตัวเมียนะครับ ปกติทางฟาร์มอื่นนี้เขาจะใช้ สี่สิบ ไมโครกรัมนะครับ ในการฉีดปลา เพศเมียนะครับ ผมนี่จะลดปริมาณฮอร์โมนลงนะครับ ความเข้มข้นนี้มันจะใช้แค่ สามสิบห้า พอนะครับ แล้วก็เมื่อคูณแล้วก็จะได้ หนึ่งพันแปดสิบห้า นะครับ แล้วก็นำ หนึ่งพันแปดสิบห้า นี้ ผมก็จะเอามาคูณ เอามาหารต่อนะครับ หารกับ ฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนที่จะ ที่ผมนี้ได้เจือจางลงนะครับ ในคลิปก่อนนี้นะครับ และ เมื่อเจือจางลงแล้วนี่ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุด เจ็ดสอง ไมโครกรัมนะครับ นี่คือตัวยาที่ต้อง ดูดขึ้นมานะครับ ก็คือ ตัวยาฮอร์โมน สังเคราะห์ ซูพรีแพค นะครับ แล้วก็ จากนั้นนี่ก็เอา น้ำหนักปลานี่ สามสิบเอ็ด กิโลกรัมนี่เอามาลบ กับ ฮอร์โมนซูพรีแพคนะครับ ก็จะเท่ากับ สามสิบจุดสองแปด นะครับ สามสิบจุดสองแปด ก็คือ น้ำกลั่นนะครับก็คือต้องใช้น้ำกลั่นนี่ สามสิบจุดสองแปด ซีซีนะครับหรือ มิลลิลิตรนะครับ ฉะนั้น เราก็ต้อง ลองดูว่าเมื่อเรานำ ฮอร์โมน และก็ น้ำกลั่นนี้มารวมกันนี้ ก็คือเอามาบวกกันนะครับเอา ฮอร์โมนที่ได้เอามา บวกกับ น้ำกลั่นนะครับก็จะเท่ากับ สามสิบเอ็ด ไมโครกรัม ไม่ใช่ ก็จะเท่ากับสามสิบเอ็ดกิโลกรัมของน้ำหนักปลานะครับก็จะเท่ากันนะครับกับน้ำหนักของปลานะครับ ฉะนั้น การที่จะ ใช้โมทิเลียม เอ็ม นี่ โมทิเลียม เอ็ม นี้คือยาเสริมฤทธิ์นะครับ ยาเสริมฤทธิ์ ที่จะทำให้ปลานี้ไข่ ทำให้รังไข่ของปลานี้สมบูรณ์เพศนะครับมากขึ้นนะครับ ก็ต้องใช้ สามสิบเอ็ด เม็ด นะครับสามสิบเอ็ด เม็ดก็คือ เท่ากันกับน้ำหนัก ของปลานะครับหนึ่งเม็ดต่อหนึ่งกิโลกรัม นะครับต้องเข้าใจนะครับ หนึ่งเม็ดนี้ มีสิบ ไมโครกรัมนะครับฉะนั้น ต้องใช้ ถ้าเกิดว่าปลานี่มีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเราก็ต้องใช้ โมทิเลียม เอ็ม นี้หนึ่งเม็ด นะครับ แล้วดูเพศผู้ต่อนะครับ เพศผู้นี้ ผมใช้ สามสิบ ไมโครกรัมนะครับ ลดลงนะครับ ตัวเมียนี่ใช้สามสิบห้านะครับของตัวผู้ใช้สามสิบไมโครกรัมนะครับ ก็คือความเข้มข้นของ ยาเสริมฤทธิ์นะครับที่จะใช้นะครับ ยาเสริมฤทธิ์ก็คือ ฮอร์โมนซูพรีแพคนะครับ ฉะนั้นทำสูตรเหมือนเดิมนะครับ เอาน้ำหนักปลาคูณด้วยสามสิบเท่ากับเท่าใดแล้วก็เอามาหารกัน กับ ตัวฮอร์โมนนะครับแล้วก็เท่ากับเท่าไรนะครับ แล้วก็ นำ น้ำหนักปลาเอามาลบกับ ลบกับ ฮอร์โมนนะครับก็เท่ากับ น้ำกลั่นนะครับ เมื่อ นำฮอร์โมนนี่เอามาบวกกันกับน้ำกลั่นนี่ก็จะเท่ากับ สามจุดห้า ก็เท่ากันนะครับ กับน้ำหนักปลานะครับใช้โมทิเลียม เอ็ม นี่เหมือนกันนะครับ อันนี้พิอันนี้ไม่เหมือนกับ ฝั่งโน้นกับตัวเมียนะครับคือ สามจุดห้า กิโลกรัมก็ต้องใช้สามเม็ด ครึ่งนะครับนี่แหละครับคือ วิธีการคำนวณฮอร์โมนนะครับคือไม่ยากหรอกนะครับ ง่ายๆนะครับ ฉะนั้น การดูด ฮอร์โมนนี้ ก็ เหมือนเดิมนะครับใช้เข็มใหญ่นะครับในการ ดูดฮอร์โมนนะครับที่ผมนี่ เคยนำเสนอมาแล้วนะครับในคลิปก่อนนี้นะครับ อันนี้ ห้ามิลลิลิตร ห้ามิลลิลิตร ก็ ต้อง ดูด ได้อยู่นะครับใช้เข็มห้ามิลลิลิตรได้อยู่ นะครับ แล้วหัวเข็มในการฉีดปลานี่ ก็ต้อง เบอร์ ที่ต้องใช้นี่ เบอร์ยี่สิบสองนะครับ อันนี้คือเบอร์ยี่สิบสองนะครับหัวเข็มนะครับในการ ฉีดปลาดุกที่มีขนาดใหญ่นะครับที่มีขนาด หนึ่งกิโลกรัมขึ้นไปของผมนี่มีแต่หนึ่งกิโลกรัมขึ้นไปครับ ปลาดุก ของผมนี่คือปลาดุกยักษ์รัสเซียนะครับ นี่คือหัวเข็มนะครับในการฉีดปลานะครับ การดูดขึ้นมานี่การดูดฮอร์โมนขึ้นมานี่ต้องใช้หัวเข็ม หัวเข็มเก่านะครับหัวเข็มที่ เอาไปคำนวณฮอร์โมนนะครับ เข็มใหญ่นะครับ ต้องหาเข็มใหญ่ๆนะครับในการ ดูด ฮอร์โมนขึ้นมานะครับเพราะว่า เพราะว่าฮอร์โมนนี้เมื่อเราเจือจางผสมกับ ยาเสริมฤทธิ์โมทิเลียมเอ็มดีมันจะ เรียกว่ามันจะ หนืดนะครับฉะนั้นต้องใช้หัวเข็มขนาดใหญ่หน่อย นะครับ นี้ผมก็ขอจบการนำเสนอการ สูตรการคำนวณฮอร์โมนในการ ผสมเทียมปลาเพียงเท่านี้นะครับ